ก็เป็นเรื่องราวของเนื้อสุนัขครับคุณณัฐพลก็เป็นเพื่อนใกล้ชิดของมนุษย์นะฮะแล้วก็การกินเนื้อสุนัขเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีมานานในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยที่ผ่านมาก็ได้รับแรงต่อต้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วรอบนี้นะครับเอ่อเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ครับเมื่อพรรครัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศเมื่อวันศุกร์เตรียมออกกฎหมายยกเลิกการกินเนื้อสุนัขซึ่งแม้การซึ่งแม้จะมีการบริโภคอย่างยาวนานเนี่ยก็ได้รับเสียงต่อต้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ รอยเตอร์รายงานครับว่ายูอุยดงหัวหน้าฝ่ายนโยบายของพรรคพลังประชาชนหรือ พี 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 กล่าวระหว่างการพบกับ นักกิจกรรมด้านสิทธิสัตว์นะครับว่าถึงเวลาแล้วที่จะหยุดความขัดแย้งในสังคมเรื่องการบริโภคเนื้อสุนัขด้วยการออกกฎหมายพิเศษเพื่อหยุดมันครับ ยูกล่าวด้วยครับว่ากฎหมายจะมีการเสนอโดยรัฐบาลและพรรคแกนนำรัฐบาลในปีนี้แล้วก็คาดว่าจะได้รับการสนับสนุนจนผ่านกระบวนการในรัฐสภาได้ การกินเนื้อสุนัขถือเป็นสิ่งที่มีมานานแล้วบนคาบสมุทรเกาหลีนะครับโดยเชื่อว่าเนื้อสุนัขมีสรรพคุณคลายความร้อนในฤดูร้อน แต่ในเกาหลีใต้การกินเนื้อสุนัขไม่เป็นที่เห็นกันทั่วไปอย่างที่เคยจะมีก็เพียงแต่ผู้สูงอายุบางคนนะครับแล้วก็มีภัตตาคารบางแห่งที่ยังเสิร์ฟเนื้อสุนัขอยู่ ที่ผ่านมาครับกฎหมายห้ามกินเนื้อสุนัขไม่ผ่านการรับรองเนื่องจากการประท้วงจากวงการอุตสาหกรรมเนื้อสุนัขและประเด็นข้อกังวลเรื่องความเป็นอยู่ของผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมอย่างฟาร์มสุนัขและก็ร้านอาหาร โดยกฎหมายห้ามกินเนื้อสุนัขครั้งนี้นะครับ มีเวลาผ่อนผันการบังคับใช้สามปีและมีการสนับสนุนทางการเงินแก่ธุรกิจที่จะต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ในส่วนของภาพกว้างของอุตสาหกรรมเนื้อสุนัขในเกาหลีใต้นะฮะข้อมูลจากทางการระบุว่ามีฟาร์มเพาะพันธุ์สุนัขจำนวนราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งโรงเชือด สามสิบสี่ แห่งบริษัทกระจายสินค้า สองร้อยสิบเก้า แห่งและมีร้านอาหารราว หนึ่งพันหกร้อย แห่งที่มีเนื้อสุนัขอยู่ในเมนู ถามว่าประชาชนเกาหลีคิดยังไงนะครับคุณรัตพลการสำรวจของแกลลัปโพลของเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้วระบุว่ามีผู้ตอบแบบสอบถาม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คัดค้านการบริโภคเนื้อสุนัขและมีผู้ตอบแบบสอบถามเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่บอกว่าได้กินเนื้อสุนัขในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งน้อยกว่าเมื่อปี สองพันสิบห้า ที่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมครับ
ต้องเรียกว่าลดลงเยอะนะฮะ